อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนมาพบกับอยู่บ้านกับบูมอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เราเอ่อเราเกิดอยากจะทำขนมปังขึ้นมาฮะ
อืม
แล้วเราจะให้พี่บีมทำขนมปังให้เรากินนะฮะเพราะว่าที่บ้านผมนี่กินขนมปังกันเยอะเหลือเกินแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำเป็นบ้างมันได้ได้รสชาติที่แบบเราอยากกิน
อืม
ทำขนมปังต้องทำยังไงบ้าง
ทำขนมปังต้องมีเครื่องตีเราเริ่มจากอุปกรณ์ก่อน
เราอุปกรณ์ เครื่องตีแป้งคือถ้าเกิดอันนี้ไม่มีต้องทำไง
ไม่มีก็ใช้มือตี ใช้มือตีก็เหนื่อยหน่อย
อ๋อโอเค
ก็แต่บางอย่างเนี่ยเวลาใช้มือตีแล้วอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นเร็วเกินไป มันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
แปลว่าอันดับหนึ่งซื้อเครื่อง
เครื่อง
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในวันนี้มีอะไรบ้าง
แป้ง วันนี้เราใช้แป้งเกาหลี วิปครีม นม เกลือ ยีสต์ น้ำตาล เนย
เกลือ
วันนี้เราใช้เนยฝรั่งเศส
อืม
ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำ อันนี้เป็นสูตรทำใช้แป้งครึ่งกิโล แต่ละส่วนผสมเนี่ยก็ขึ้นกับว่าวันไหนเราอยากกินอะไรเยอะ แล้วก็ใส่ตามนั้น ช่วงที่พี่วิมหัดทำเนี่ยก็จะเปลี่ยนสูตรทุกวันเว้ย ตอนนี้สูตรคือ perfect แล้ว ทำไปเป็นร้อยทีอะ
อืม สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้คือการขึ้นโด เราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยโยนใส่ลงไปในหม้อเราก็จะทำการเอาอันเนี้ยไปตีให้มันขึ้นมาเป็นโดนั่นเอง
ผสมไปครึ่งชั่วโมง แต่ว่าระหว่างนั้นอ่ะก็เดี๋ยวต้องมีเวลาใส่เกลือกับใส่เนย
อ๋อ
เนยจริงๆก็จะใช้ประมาณสักสี่สิบกรัมแปดสิบกรัมเลือกได้เลยว่าเข้มข้นเออมีความหอมเนยมากขนาดไหน
เนยแค่ไหน อื
ถ้ายิ่งใส่เยอะก็จะยิ่งเชฟยาก
ม
ผมจะไปทำงานแล้วครับ
สวัสดีครับเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
<laughs>
อ่าหมุนหมุน
โอ้ บายบายคนดูกัน
bye bye ด้วย bye bye เก่งด้วยเดี๋ยวนี้พูดรู้เรื่องละคนญี่ปุ่นเทียนมารุเทียนซึเกะเทียนคุโระอย่าเลย <laughs> นี่ฮะเครื่องของเราทำงานไปจนถึงจุดหนึ่งนะฮะแป้งมันก็จะขึ้นเป็นขดๆแบบนี้นะฮะถ้าจะสังเกตคือตรงบริเวณขอบขอบของตัวโถนี่มันจะเริ่มไม่ค่อยมีแป้งติดแล้วนะฮะมันจะรวมกันเหนียวๆอยู่ข้างใน
มีคำถามครับ
ว่า
เครื่องเคนวูดอ่ะมันใช้ง่ายทำขนมปังง่าย
แล้ว
เราต้องใช้ราคาเท่าไหร่ในการทำให้มันง่ายหรอ
โอ้ยสามหมื่นเองก็ไม่เองสามหมื่นไม่ไม่ไม่แต่ว่ามันไม่ต้องไม่ต้องใช้เครื่องนี้ก็ได้ไงใช้เครื่อง spiral mixer แบบหมื่นต้นๆหรือว่าหลักพันไปปลายๆก็ก็มีแล้วงบน้อยก็นวดมือไปเรื่อยๆก็ได้
ได้กล้ามด้วยฟิต
งั้นเดี๋ยวผมขอเครื่องนี้กลับบ้านพี่จะได้มีกล้าม
ไม่ ชวบ
เห็นไหมมาดูใกล้ๆมันจะยืดขึ้นมาได้เลยเนี่ย
นี่ ต้องเอามือสัมผัสดูถึงจะรู้ว่ามัน
เนี่ยแล้วก็ขึงดูนะ
ใช้ได้หรือยังอย่างนี้ใช่ไหม
เห็นไหมมันจะเป็นฟิล์ม
จังหวะนี้แหละคือจังหวะที่ถ้าเราไม่เคยเรียนมาก่อนเราจะไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือยังก็เรียนจาก YouTube เอานะ อาจารย์ส่วนใหญ่เขาอยากให้เรานวดมืออ่ะเพราะว่าเขาอยากให้เอามือสัมผัสกับแป้งเราจะได้รู้ว่าอ๋อความหนาความนุ่มประมาณเนี้ยคือใช้ได้แล้ว
อืม ใช่ อืมปึ๊บเนี่ยเห็นไหมยืดโอ้โหดูดิ
โอ้
นี่ขนมปังนิดเดียวรับน้ำหนักทั้งก้อนเนี่ยเห็นปะ เนี่ยแค่นี้อันนี้แหละอันนี้คือเสร็จแล้วเว้ยดูดูด้วยตาก็รู้ อืมเราเราเชฟให้เป็นก้อน ปล่อยมันไว้ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้มันเป็น process ของการหมักยีสต์น้ำขนมปังแป้งหมักเข้าด้วยกันยีสต์มันก็ทำงานของมันเกิดอากาศขึ้นมาเกิดรสชาติขึ้นมาเราทิ้งมันไว้สักชั่วโมงหนึ่งตัวมันก็จะเบิ้ลเป็นสองเท่า
เนี่ยทุกคนตอนนี้มันยังไม่ถึงเลขหนึ่งเรามารอดูกันว่าเดี๋ยวพอมันบวมมันจะขึ้นมาเลขเท่าไหร่
มาแล้วครับทุกคนนี่หลังจากเวลาผ่านประมาณเกือบชั่วโมงนะฮะตอนนี้แป้งฟูขึ้นมาแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรครับ
เราจะ แบ่งแป้ง
ต้องเอามือชุบผงแป้งก่อนมือจะได้ไม่ติดกับแป้ง ไม่ติดกับโดต่อไปนี้เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าโดและแป้งคืออันนู้นนี่แป้งนี่โดนะฮะนี่
ดึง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 
น้องโดของเรา เสร็จปุ๊บเราก็จะทำการหั่นลงไปนะฮะทุกคนเราจะแบ่งแป้งเป็นกี่กรัมครับพี่บีม
สองร้อยยี่สิบกรัม
แล้ววางเป็นหนึ่งอันแบบนี้แล้วหั่นเพิ่ม
Wait and see
กี่ชั่วโมงครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวออกมารีด
พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้
อยากถ่าย B-roll แบบเท่ๆบ้างอ่ะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วแบบ Daniel Schiffer อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า
สามสองหนึ่ง
เอ้ย
สามสองหนึ่ง
เออ ไม่โฟกัส
กูจริงโฟกัสไม่เข้าเอาใหม่
โอ้โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปเป็นช็อต B-roll สวยๆนะฮะก่อนที่จะเข้าช่วงของสปอนเซอร์นะครับผมสาม สอง
กูนับผิด
อันนี้ก็ปั่นนะพี่สามสองหนึ่ง
โอเค สาม สอง หนึ่งไป โอเคครับทุกคนและสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับนั่นก็คือ Nespresso อ่าซึ่งอันนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Nespresso นะครับมีชื่อรุ่นว่า Grand Lattissima หน้าตาดีไซน์มันจะแบบอัปเดตมากเลยทุกคนดูดีกว่าเครื่องเอสเปรสโซ่ในสมัยก่อนๆแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถชงกาแฟนมแบบอัตโนมัติได้เสร็จสรรพครบจบภายในเครื่องเดียวนะฮะเพราะว่าเขาจะมีแท้งนมแบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมกาแฟ Nespresso นะฮะทุกคนเป็นกาแฟที่ชงง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ซื้อเครื่องมาเติมน้ำเติมนมเปิดฝา เลือกแคปซูลรสที่ชอบใส่ลงไปกดปุ่มแล้วก็จะได้กาแฟออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นกาแฟนมนะฮะ เราสามารถชงเป็นกาแฟดำก็ได้นะครับ ผมชอบกินตัวนี้นะฮะ เบอร์แปดโรมานะครับ นี่ปึ๊บ แล้วก็กดปุ่ม อืม ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะ เราก็จะได้ช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่แบบแสนอร่อยแบบนี้มาให้ทานนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะฮะทุกคนกาแฟของ Nespresso เนี่ยด้านบนเขาจะมี crema ด้วยนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นตัวบ่งบอกที่ดีว่าตัวกาแฟของเขาเนี่ยมีความสดใหม่นะครับ เพราะว่าทาง Nespresso เขาบอกว่าแคปซูลของ Nespresso นะฮะ เป็นแคปซูลที่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ จะสามารถกักเก็บรสชาติความสดใหม่ของกาแฟไว้ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นนะฮะเขาก็มีให้เลือกมากถึง ยี่สิบเก้า รสชาติเลยทีเดียวนะครับ เวลาเราซื้อเครื่องมาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ tester ให้เราลองชิมแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นรสชาติเดี่ยวๆ มันจะซื้อมาเป็นหลอดแบบนี้นะฮะ มีทั้งหมด สิบ แคปซูลนะครับ ตกราคาต่อแคปซูลเริ่มต้นที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาท หลังจากที่เราทานกาแฟเสร็จแล้วนะฮะ เราก็สามารถส่งแคปซูลเหล่านี้นะฮะ กลับไปให้ทาง Nespresso เพื่อให้เขาไปรีไซเคิลได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องชงกาแฟ Nespresso นะฮะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เนสเพรสโซ่ ดอท คอม นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Nespresso ที่สนับสนุนคลิปนี้ครับ
มาแล้ว
ชึบชึบชึบอืม
ขนมปังเราเย็นแล้ว
ทำไมต้องแช่ตู้เย็นอ่ะ
เพื่อให้การรีดมันทำได้ง่าย
หลังจากที่เรารีดขนมปังจนเป็นแผ่นนะฮะ นี่มันก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ แล้วเราทำการม้วนมันนะฮะ ให้มันเป็นโรล นี่ อ่า ก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะวางลงไปแบบนี้ อ่า เดี๋ยวพออบเสร็จมันก็จะพองตัวขึ้นมานะครับทุกคน
อันนี้เป็นงานบูมแล้ว เอาเนยทานี้
เนยเหรอ
yes
แล้วนี้ไม่ต้องทาเนยเหรอ
อันนี้ไม่ต้อง อันนี้พิมพ์ไฮโซ
อ๋อ พิมพ์ไฮโซ
เออ อันนี้พิมพ์บ้านๆบ้านๆต้องทาเนย
พิมพ์บ้านๆมันต้องทาเนย
ทาไม่ดีมันจะติด
อืม ใส่ลงไปทั้งก้อนเลย
ใช่
แล้วทำยังไงต่อ
บี้มัน
บี้มันเลย
เออ แล้วก็ทาให้หมด ทาทุกจุด อย่าให้มันเออ
จุดให้มีให้มีเนยอยู่ทุกจุด
ไม่เออ ไม่ให้มันติดเลยอ่ะ อันนี้มันติดง่าย
เอาจริงเป็นความรู้สึกที่แย่มากเลยในการเอามือละเลงเนยลงไปเนี่ย
นั่นแหละ
พอเราทานี้เสร็จแล้วก็ทาหน้าเลยนะ <laughs> พรุ่งนี้ตื่นมาหน้านิ่มเลย เรียบร้อย
อ่า
แล้วไงต่อ
โอเค จบละ เดี๋ยวพิมพ์ก็
เดี๋ยวนี้ต้องล้างมือก่อน
ล้างมือ
โอเค
หน้าที่ปูหมดละ เท่านั้นแหละพอ เดี๋ยวพังไม่ได้กิน พอ skill มันมีแค่นี้ เราจะรอให้ขนมปังมันปูดขึ้นมาจนถึงจุดที่เราพอใจแล้วจะปิดฝา
ปกติเขาพรูฟกันนานแค่ไหนอะ
ถ้าขนมปังประมาณสองชั่วโมงทำอย่างอื่นก่อน
ในครัววันนี้มีอะไรกิน
วันนี้เหรอคะ เมนูส้มตำค่ะ
ส้มตำ
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างไก่ทอดหมูทอด
ม ยอดเยี่ยมมากๆไก่ย่างสูตรคุณแปรมีปีกไก่ทอดอันนี้เครื่องปรุงรสส้มตำที่เตรียมเอาไว้ก่อน
แล้วก็จะมีลาบหมูด้วย ไก่ย่าง วันนี้เราจะใส่ถั่วลิสงด้วย
ปกติที่บ้านผมนี่ป๊าป๊ามาม้าไม่ชอบกินแบบใส่ถั่วแต่ผมชอบกิน
วันนี้จะใส่ให้ทุกครกเลย
อืมลองดู
จ้ะ
โอเคหลังจากที่เราพรูฟขนมปังเสร็จแล้วนะฮะทุกคน
ขนมปังมัน
จะได้หน้าตาแบบนี้อ่ะเปิดไฟหน่อย นี่อ่าฟูฟ่องแล้วเราก็จะปิดฝานะฮะ อ่ะ
เดี๋ยวรออีกสักเกือบเกือบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงให้มันขึ้น fill เต็มให้มันเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งไฟแล้วก็อบละอันเล็กน่าจะครึ่งชั่วโมงอันใหญ่น่าจะสี่สิบ สี่สิบห้านาที
โอเค
ตามนี้ได้กินแล้วขนมปังโชคุปังอร่อยโคตรๆ
ก็ระหว่างที่เรารอขนมปังเราอบจนเสร็จนะครับทุกคนช่วงนี้เราก็จะเตรียมเครื่องมืออื่นๆเครื่องมือต้องเรียกว่า ingredient อื่นๆขนมปังก็ต้องทาแยมนะฮะทาบัต peanut butter ก็ได้หรือจะนูเทลล่าก็ได้นะครับมายองเนสก็เอาไว้กินกับแซนด์วิชนะฮะมะเขือเทศใส่ไส้กรอกก็ได้หรือจะใส่แฮมก็ได้นะครับซื้อได้ตามซูเปอร์ทั่วไป รวมถึงชีสนะฮะชีสวันนี้เราใช้กูด้านะครับ
สามสองหนึ่งตาแดงแล้ว นี่
อันเล็กเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาอันเล็กออกมา เราต้องเคาะ
โว้
ขนมปังเนี่ยเวลาเราไปซื้อที่ร้านเนี่ยจะไม่มีทางสู้ขนมปังที่เราทำเองได้เพราะมันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเว้ย ขอบจะกรอบๆได้ เนี่ย
อืมแค่เสียงก็อร่อยละ
เห็นป่ะ
มันเหมือนกับที่พี่บอมบอกอะแค่เอาส้อมจิ้มก็รู้ว่าอร่อย
เห็นป่ะเนี่ยคือขอบมันกรอบเว้ยขนมปังไปซื้อเอายังไงขอบมันก็ไม่กรอบมันนิ่ม
ขอบมันมันยมแล้ว
ขอบมันจะกรอบได้แค่สิบห้านาทีหลังจากเอาออกจากเตา
อืม แปลว่าเราต้องกินตอนนี้แล้วใช่ป่ะ
ก็ดีกินตอนนี้ก็อร่อย
ถ้ากินเลยตอนนี้ก็คือฉีกเลย
ตอนนี้ฉีกกินอร่อยมาก
ฉีก อืม โอ้ เนยที่ทาไปอ่ะ
หายหมดเลย
หายหมดเลยไม่ไม่มีเลยแบบความมันไม่ได้ติดอยู่ที่เลยทำไมอ่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะพิมพ์ล้างแล้วเว้ย
เดี๋ยวขั้นแรกก่อนที่ขนมปังจะกินได้เราต้องฉีกมันก่อนนะฮะ
อือหือ
โอ้
การอบขนมปังที่ดีโชคุปังมันต้องเป็นเส้นใหญ่
มันมันดูดีมากๆโอ้
อื มเนี่ยดูความเป็นเส้นใหญ่
นี่แหละทำไมถึงต้องอบขนมปังกินที่บ้าน มีความสุขมากๆ
อืม
ต้องดมก่อนครับ หอมมากๆ อืม นุ่มมากๆ
แล้วมันจะเหนียวเหนียวด้วย แบบเป็นเส้นใยไฟเบอร์
หนึบๆแล้วข้างนอกกรอบๆอร่อยมากพี่
เป็นขนมปังเปล่าๆที่ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย ให้แบ่งแบ่งให้มั่งดิพวกคุณใจคอจะกินกันไม่แบ่งตากล้องเลย
ไม่แบ่งตากล้องเลย
อย่างนี้แหละ
มาเราจะเอาอันใหญ่ของเราละ
อืม หินหิน
ว้าวเออ
เดี๋ยวอันนี้นะฮะทุกคนเราจะหั่นเป็นแผ่น
ใครเอาตัวนี้ใครเอาตรงนี้บูมนี่
ชอบกินขอบขนมปัง
เห็นไหมเนียนสวยทุกอัน
อื
เข้าเตาอบกรอบกรอบทั้งอันเลยนั้นอ่ะถ้าหั่นตอนเย็นหั่นอย่างนี้ไม่ก็ใช้อิโต้อิโต้ใหญ่ดีกว่า
ม ใช่นี่ไหม มีร่องรอยการหั่นขนมปังทิ้งไว้ด้วย
พอ
มีคนแอบเอามาหั่น
พอพี่บีมเอาไปใช้หั่นขนมปังครั้งที่แล้ว
แล้วว่าไม่ล้างแล้วก็ยัดเก็บลงไปนิสัยไม่ดี
เราใช้ปังตอกับการหั่นขนมปังก็ได้เหรอ
ปังตอเนี่ยทำได้ทุกอย่าง เป็นมีดอันเดียวของคนจีนเราจะปล่อยน้ำหนักมันลงไปเนี่ยน้ำหนักของมีดมันจะลงไปในขนมปังแล้วมันไม่ทำให้บี้ทั้งหมดนี้เกิดจาก gravity ล้วนๆ
ปึ๊บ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  ไม่มีความเท่ากันใดๆเราจะกินขนมปังกับ peanut butter นะฮะทุกคน combination ที่ดีมากๆคือ peanut butter กินคู่กับแยมสตรอเบอรี่นะครับก็จะ
ผมกิน peanut butter กับแยมเหรอ
กับแยมสตรอเบอรี่พี่บอม
พี บี แอนด์ เจ
สุดยอด ไม่รู้ทำไมมันเข้ากันแต่มันเข้ากันมากเลยไอ้ peanut butter กับแยมสตรอเบอรี่เนี่ย
ไม่อร่อยจริงเหรอ
จริงๆจริงๆไม่ได้มั่วมาไม่ได้คิดเองด้วย
ถั่วน้อยๆนี่ เออ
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 เออ อร่อยจริง หน้าตามันไม่น่ากินเลยไอ้
หน้าตามันแย่มากๆเลย
มันแย่มากๆ
หอมเนยหอมถั่วแล้วก็มีรสแยมหวาน
มีเปรี้ยวๆ เออจะต้องเป็นแยมสตรอเบอรี่นะ
ๆเออ
ดูไกลๆมันจะเหมือนเต้าเจี้ยวอ่ะ
ใช่
โอ้ดูนู้นนี่
Grilled cheese sandwich ไม่มีอะไรเลยมีแค่ขนมปังกับชีส ยืดๆแล้วก็แค่
ขยับพุง
grill ไปเรื่อยๆ grilled cheese sandwich หนึ่งในเมนู
โอ้ให้เราเตรียมเครื่องตั้งนานผักเผือกอะไรหั่นทิ้งไว้ไม่เห็นใจ
อยากกินมั้ล่ะ
อยากกิน
อ่ะกินแล้วจะยืดๆอ่ะ
อืมนี่คือใช่เลยนะขนมปังประกบชีส เยี่ยมมากๆ
ทำสลัดก็ได้มา ไม่ต้องไม่ต้องกินก็ได้
ขนมปังดีๆก็ต้องกินคู่กับกาแฟดีๆนะครับผม Nespresso โอเคครับทุกคนก็จบแล้วนะฮะสำหรับคลิปทำขนมปังกินเองที่บ้านนะฮะหวังว่ามันจะทำให้ทุกคนแบบรู้สึก
ตกลงเราไม่กินอันนี้กันใช่ไหม
inspire อยากจะลองทำเองที่บ้านบ้างนะฮะขนมปังทำเองที่บ้านนี่ไม่เหมือนกับขนมปังที่ซื้อมาแน่นอนฟันธง แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ข้อเสียของการทำอาหารกินเองที่บ้าน
ก็คือต้องเก็บล้างนะฮะ ไอคนทำเนี่ย ก็เหมือนจะเล่น Football Manager อยู่ห้องนู้นนะฮะ ดูไม่ได้จะเป็นเลือดเป็นร้อนอะไรเลย